เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับจาก part ที่แล้ว นะครับผมสภาสูงเราได้ประกาศนะครับให้เราบุกโจมตีเมืองซาโลนานะเราก็ยึดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทว่านะครับแค่นั้นสภาสูงยังไม่พอใจให้เราไปบล็อกท่าเรือของสปาร์ตานะครับที่ตรงนี้เลยซึ่งมันไกลมาก นะครับผมแต่ผมยังไม่รู้ว่าเมืองสปาร์ตาเนี่ยใครเป็นคนยึดอยู่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับนั่นหมายความว่าเราต้องประกาศสงครามกับสปาร์ตาหรือไม่ก็มาซิโดเนียนั่นเองนะครับโอเคไปครับเราเริ่มเดินกองเรือเลยครับ รู้สึกว่าจะให้เวลาแค่กี่ turn ล่ะ คำสั่งสภาสูง เดี๋ยวนะผมหาก่อน อยู่ไหนวะอันนี้ quest นี่ครับ5 turn เดินเรือน่าจะประมาณสัก1 turn 2 turn น่าจะหลาย turn อยู่ครับ ทุกคน เอากดไม่ไปเดี๋ยวนะ ทันปะวะ1 turn 2 turn น่าจะทันอยู่ครับน่าจะ5 turn พอดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา
Aye, Captain.
ผมก็คิดว่าอาจจะส่งทหารกลับเมืองก่อน
Aye, aye, Captain.
แล้วก็บำรุงทหารของเรานะครับที่ไปรบมาที่ซาโลนานะ แล้วก็อัปเกรด นะครับ ตรงนี้อัปเกรดเกี่ยวกับการอาวุธก่อนเลย ตังเหลือ700 700ตรงนี้นะครับทำอะไรไม่ได้ ก็แค่รอ ส่วนตรงนี้ผมยังคงกังวลอยู่ว่าเจ้าพวกกอมันจะเริ่มที่จะบุกโจมตีเราเมื่อไหร่นะ โอเคก็คงมีทหารอยู่ในเมืองแค่นิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้ยังมีทหารอยู่มาดูหนูในเมืองก่อนลบไปแล้วนะครับเหลือแค่2เองทุกคนถือว่าโอเคเลยแล้วก็หนูในนี้มีเป็น5กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเยอะเหลือเกินผมเติมทหารหน่อยอีกสักกองหนึ่งแล้วกันนะ โอเค หรือว่าส่งทหารมาเสริมนี้ดีครับ เอามาเสริมหน่อยกำจัดหนู ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ว่าต้องลองดู นะครับผม อันนี้เอา เมื่อกี้หนูเหลือ2นี่ขึ้นมาเป็น4เลยทุกคนแสดงว่า ต้องสร้างทหารนี้แหละชาวบ้านนะครับ เสริมมาไว้ก่อน ส่วนนี้ไม่มีหนูนะครับเสียแค่ภาษีเพิ่มนั่นเอง แล้วก็สเกลเราอยู่ตรงนี้ทูตเราอยู่ตรงนั้นเอาทูตเรากลับมาก่อนนะครับเผื่อมีสงครามเผื่อว่าต้องคุยนะครับ กับเราทูตทั้งหลายที่ผ่านเข้ามา
No more moves.
ขวาสุดของเรานะครับรู้สึกว่าเราจะขึ้นมาข้างบนนะถ้าจำไม่ผิดฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศอะไรนะ อุ๊ยเลยแล้วว่ะ
Out of move.
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับทำการค้ากับพวกนั้นก่อน มาเมืองซาโลนาในตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราสร้างเกี่ยวกับทางเดินก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้เหรอ80ก็คงจะเนี้ยครับดีกว่านะไปครับทุกคน เทิร์นต่อไปกันเลย
Leaving the army.
เดี๋ยวต้องกำจัดกบฏกันครับพวกทหารไร้สังกัดตรงชายแดนเรา ไปครับ แต่กษัตริย์เราก็คือใกล้จะม่องเท่งแล้วนะ อายุเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวนะทุกคนผมเช็คอายุกษัตริย์เราก่อน55 ปีแล้วครับทุกคน ก็คือหง่ำแล้วอ่ะคือเริ่มเลย เริ่มแก่แล้วนะ เอามาเข้าเมืองดิ
Sir! March!
หนูขึ้น5เหมือนเดิมว่ะ อันนี้ขึ้น2ครับ ผมว่าผมลอง
Orders! Orders! Imperator!
อันนี้อายุเท่าไหร่วะ เช็คก่อนนะครับ21นะ อันนี้37ถ้าลองเอาออกแล้ววะสักคนหนึ่ง791
General! Move out!
590
General! March!
แล้วก็590อยู่ดีนั่นก็นี้อยู่ที่เมืองครับ
Orders! Onward!
แล้วก็เดี๋ยวนี้ move มานี่ครับ
Orders!
move แหละมา
Move out!
แล้วก็เราเกณฑ์ทหารเลยใช่ปะ แล้วก็ส่งแม่ทัพไป
Sir! Orders!
อันนี้อยู่ที่เมืองนะ
Imperator! Sir!
เอาไปปั๊มเลเวลหน่อยครับ เอ้าอันนี้มันเดินมาไกลแล้วทุกคนไม่ได้ ไม่เป็นไร จัดการเลย
Prepare for battle!
อ่ะถอยไปฝั่งนู้นแล้วครับ
Victory! Waiting to ambush.
ก็คือ
Orders!
ตันและ
Orders! Orders!
ไหนๆก็มาแล้วครับเดี๋ยวเรา ตั้งเป็น หอคอยเนี่ยแล้วกันเอาไว้สอดส่องนะครับ
Build tower.
โอเค ส่วนสเกลเรานะครับเราจะมูฟไปฝั่งนี้เลย ผมว่าถ้ามีสงครามจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมาซิโดเนียยึดไปแล้ว เอ้าไม่ยึดเหรอเห็นล้อมเมืองอยู่อ้าวเดินทัพมาทางนี้สิครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็กองเรือเรานะครับที่กำลังมูฟ ไปที่สปาร์ตานะครับ
Aye, Cap.
จะมาติดแงกตรงนี้ไม่ได้นะ ขอไปหน่อย
Aye, aye, Cap.
กันพลาดก็เดี๋ยวเอากองเรือกองหนึ่งนะ ครับมูฟมา
Aye, Cap.
คิดว่าน่าจะทัน นะ
Yes, Captain. Out of move, sir.
โอเคนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองนะครับโอเคไม่มีอะไรเราแค่สร้างทางเดินนะครับถนนนะครับที่เมืองซาโลนาแล้วก็ซาโลนานี่น่าจะต้องอัปเกรดแล้วล่ะผมว่านะ อัปเกรดอะไรได้บ้างเดี๋ยวสร้างนี่กันเลยครับอาหารนะครับ เกี่ยวกับอาหาร เพราะยังไงก็ติดกับพันธมิตรเราอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นอะไร เอ้าสปาร์ตาโดนล้อมครับมาซิโดเนียโดนล้อมอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทูตนะครับที่อยู่เงี้ยที่เราเดินเลยมา
Can I be of service?
ทำการค้ากับพวกนี้หน่อย
I shall speak with them at once.
อันนี้ชาวอะไรวะ อะไร tier วะ sky tier เหรอ sky tier มาทำการค้าแล้วกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา move กลับกันดีกว่า เอาแค่นี้พอ
Yes.
ไปครับ
Honor.
เงินมีอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ สรุปแล้วทหารชาวบ้านก็คือช่วยอยู่นะ ช่วยลดค่าหนูในเมืองนะครับทุกคน เป็นความรู้ใหม่เลย ผมไม่อ่านมาคร่าวๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะใช้งานได้จริงๆนะ ตรงนี้คงต้องสร้างทหารเพิ่มครับ ทหารชาวบ้านไว้ที่ในเมืองนะ กันพวกหนูนั่นเอง โอเค แล้วก็เมืองซาเกตต้าของเราก็คือปล่อยเน่าไปตั้งนานแล้ว ต้องดูว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างหรือเปล่า ก็อัพได้แล้วนะ แต่ก็ยังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสพวกนี้ก่อน ตังเหลือ900ไอ้พวกกอก็ยังไม่คงยังไม่ถอยทัพนะ เออว่ะ เดินเรือแล้ว scout แล้ว โอเคไปครับ เดี๋ยวเรา move กัน turn ต่อไป โอ้โห หน้าจอลั่นแฮะ
Leaving the army.
โว้ขึ้นมา3,300เลยอ่ะทุกคน
General.
โอ้โห เงินเยอะจัดเดี๋ยวนะ อันนี้หนูลดลงมาแล้วครับทุกคน ผมว่าเอาทหารประจำการเมืองออกมาดิ
Imperator.
เกี่ยวไหม ผมขอดูหน่อย 4เมื่อกี้เหลือ3แสดงว่าก็เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวเข้าไปก่อน เหลือ3นะครับ ส่งทหารม้าดีกว่าผมว่า
Yes, Master.
ส่วนอันนี้ครับแล้วก็ move เลย ยึดเมืองนี้ดีกว่าครับทุกคน ไหนก็มาแล้ว ผมคิดว่าโดนมาซิโดเนียยึดแล้วตรงนี้ตอนแรกอะผมส่ง scout ไปสอดแนมหน่อย
Yes, Master. Secrecy is a
ยังนะ ยังไม่โดนยึดครับทุกคน นี่คือจังหวะของเราเลย ขยายอาณาเขตของเรานะครับไอ้กำลังสร้างเกี่ยวกับโรงหลอมเหล็กอยู่นะ สร้างชุดเกราะ ส่วนเมืองหลักเมืองหลวงไหนอัปเกรดเมืองหลวงหน่อยแล้วกัน สร้างถนนก่อนแล้วกันนะครับ ถนนปูน แล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็นถนนปูนเหมือนกัน เพื่อการเดินทางที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ้าว รู้สึกว่ามีลูกนะ ไม่รู้ใครผมดูก่อน มีลูกครับคนนี้ อายุ16 ปีนะ โอเค ประจำการเมืองไงดี เอาไว้เมืองนู้นเดี๋ยวทุกคนครับ อยู่กับพ่อก่อนแล้วกันนะ ไม่เป็นไร674เมืองนี้มีค่าหนูปะ แต่ว่าคอร์รัปชันเยอะอยู่นะ เอา high พอ very มันก็เกินไป แล้วก็เมืองนี้เดี๋ยวประชาชนเราจะอดอดอยากอยากนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ กองเรือเราตรงนี้ไม่รู้ว่าทางเปิดหรือยังอ่ะเปิดแล้วครับขอบคุณมากทหาร
Aye, Cap.
ส่งมาเลย ครับ
Aye, aye, Cap. Out of move, sir.
ใกล้ถึงแล้วสปาร์ตาเอ้า โจมตีกรีกอยู่ครับตอนนี้ โอเคเลยเผื่ออนาคตเราจะบุกกรีกกันด้วยนะ
Fleet ready.
กองเรือครับเดี๋ยวเราไปประจำการแถวนี้ดีกว่าเผื่อเราต้องเดินแม่ทัพมาที่โซนซาโลนานะ
Aye, aye, Cap.
ทหารนี้ก็เหมือนกันครับเป็นหน้าเป็นกังวลอยู่เราไม่ได้เป็นพันธมิตรด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราส่งทูตเรากลับมาครับ
Noble master? Without delay.
ชาวเทรด โอเค เหลือ10,000อ่ะเหลือ1,100ไปทุกคน turn ต่อไปครับ อ้าวคาเทจขอทำการค้ากับเราโอเคไม่มีปัญหา ถึงว่าพวกเจ้าจะทำสงครามกับเหล่าพันธมิตรของเราอยู่ก็ตามนะครับเหล่าตระกูลของเรา ขึ้นมา 3,100 วะ ผมบุกเลยครับ
General, prepare for battle.
เราจะสร้างนี้ 2 อันแล้ว
Besieging settlement, sir.
กัน แล้วก็ล้อมเมือง ครับ
Settlement under siege, sir.
เอาไอ้นี่มันแหลมเข้ามาอีกโถ่เอ้ย ส่วนเมืองนี้เราน่าจะสร้างเกี่ยวกับนี่ครับขุดแร่นะครับ เพื่อเพิ่มเงินให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ล้อมเมืองเลย turn หนึ่ง ผมว่าเราต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มว่ะ อ้าวชุดเกราะได้แล้วครับอันนี้ เติมเลยแล้วก็สร้างทหารสักกองหนึ่งกันเอาไว้ครับเพราะว่ามีพวกทหารไร้สังกัดอยู่ที่ชายแดนเรา ไปคุมหอคอยเราแล้ว แล้วก็ศัตรูหายไปแล้วครับ ส่งพ่อหนุ่มนี่ไปเดียวผมว่านะ
Orders? March!
ผมส่งพ่อหนุ่มไปตั้งแคมป์หน่อยครับตั้งป้อมปราการทางเดิน ตรงหุบเขานะครับทางซ้ายเรา 1 2นี่อัปเกรดอยู่ มาดูค่าหนูหน่อย เหลือ3นะ เดี๋ยวเราใส่ทหารชาวบ้านอีกครับ ให้มันหายไปได้ปะอยากรู้จริงๆว่ามันจะหายไปหรือเปล่าถ้าเราสร้าง เยอะๆนะครับ ซาโลนาอันนี้ยังไม่มีอะไรไปครับทุกคน รอยึดเบื้องนี้ครับไปครับ turn ต่อไป เอ้าลืมเดินเรือโถ่เอ้ย quest เราจะทำสำเร็จไหมเนี่ย
Our fleet is under attack!
เอาโดนโจมตีอีกทุกคนครับ
Row for your lives!
เอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วไม่ถึงไม่ทันแน่นอนครับ5 turn
Fleet ready!
คำสั่งของสภาสูง
Aye, aye, Captain!
เดี๋ยวก็โวยวายอีกสภาสูงอ่ะทุกคน เฮ้ยบ้ากะ
Imperator,
auto เลยครับอันนี้ไม่ต้องลบเอง
prepare for battle!
มีทหารเพียงน้อยนิด เรียบร้อยครับ
Victory!
เป็นของเราครับ
Settlement captured!
แล้วก็เดี๋ยวเอ้า เมืองนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยเหรอครับ เอ้ยใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจผมลองอัปเกรดไปก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคุมไปก่อนครับ แล้วก็อันนี้เราอัปเกรดทหารแล้ว รู้สึกว่าจะเพิ่มชุดเกราะมาแล้วนะ น่าจะเพิ่มชุดเกราะครับอันนี้ ตังเหลือ9เอ้ยทำไมเมืองนี้ลดจังเลยเหลือ900เองเดี๋ยวสร้างถนนครับ เพื่อการเดินทางที่รวดเร็ว3เมืองแล้วในการสร้างถนน อันนี้มาครับเข้าเมือง หนูขึ้น3เหมือนเดิมผมลองเอาออกมาดิไอ้พวกนี้
Orders! Forward!
ก็ขึ้น5เลยนะถ้าเอาทหารออกมา
Imperator, onward!
อันนี้เหลือ3ครับ ผมไม่มั่นใจจริงๆอันนี้ว่าทำไงมันลดอันนี้เหลือ2โอเคปรับ very high ไปเลยครับเพราะว่าเมืองนี้น่าจะทำเงินได้เป็นกระกอบเป็นกำแต่ว่าเมืองนี้ติดลบอยู่ เหลือ3วะ สร้างอีกปะ <laughs> สร้างอีกเหรอทหารชาวบ้านนะ เพราะว่า ระดับ high เลยทีเดียว มาอีกสักกองหนึ่งแล้วกัน ไว้คุมคนนะครับ ส่วนเมืองนี้เรากำลังสร้างอยู่
Ready to sail!
ผมว่า quest ของ สภาสูงคงจะไม่ได้แน่นอนครับทุกคน นี้300นี่เหลือ966อันนี้มีหนูไหมไม่มีหนูนะไม่ค่อยมีหนูครับ อันนี้ก็ไม่มีหนูแต่ว่าคอร์รัปชันเยอะอยู่ โอเค อันนี้เดินไปก่อนเลยครับ ที่ชายแดน
Move out!
แล้วก็ว่าจะตั้งป้อมอยู่แต่ว่าเงินไม่น่าพอ จริงๆครับไปครับทุกคนทางนั้นแล้วก็ turn ต่อไปครับ อ้าวถนนหินมาแล้ว เชอร์มาเนียจะทำอะไร
Our fleet is under attack!
เรียบร้อยครับ เราโดนตบอีกแล้ว
Withdraw! Withdraw!
แต่ตังขึ้นเยอะอยู่ครับตั้ง 3,000 เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมตั้งเป็น
Imperator!
นี่เลย
Build tower!
ข้างบนเอ้าฝั่งนี้ก็ยังไม่โดนนะนี่เหรอ แสดงว่ายังไม่โดนยึดนะครับเดี๋ยวเรา
Move out!
บุกไปยึดเลย อีกโซนหนึ่ง ไปครับถอยทัพกันเถอะ ส่งทหารเรือแค่ประมาณสัก70 3กองแล้วกันผู้ชำนาญการ ได้อยู่แหละ3กองแล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น125 balance แล้วกัน สร้างถนนเลยครับ ก่อนเลยขั้นแรกการเดินทางที่รวดเร็วแล้วก็เดี๋ยวกลับเมือง
March!
แล้วก็ ศัตรูมา
No more moves, sir.
ว่ะ เชอร์มาเนีย มาทำไม น่าจะมีสงครามครับอุ้ย ทหารยิงถือขวานด้วยทุกคน ผมว่ามีสงคราม <laughs> ผมมองและลางไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมเติมทหารก่อนแล้วกัน โอ้โหไอเราก็ไม่คิดว่าศัตรูมันจะ ไม่คิดว่าเยอรมนีมันจะโจมตีเรานะ อันนี้เหลือ3นะ ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราเกณฑ์เกี่ยวกับการเงินการทองก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้เราจะสร้าง อัปเกรดเมืองครับ เป็นเจน3นะ อันนี้เมืองหลวงนี่ อัปเกรดเมืองหลวงยังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเรา เกี่ยวกับอาหารก่อนละกัน food นะครับ แต่ว่าเงินขึ้นเยอะกว่านั้นตั้ง800ลบเหลือ200แสดงว่าการบริหารของเราคือดีอยู่แต่ทว่า <laughs> ผมไปเติมทหารก่อนเดี๋ยวนะ สัก4กองครับ
Move out!
ตึงกำลังตรงนี้ก่อน เอาติดเหลืองนะครับอันนี้ ส่งแม่ทัพได้ปะ
Imperator! March!
ก็ติดเหลืองกูดีครับอันนี้ เราปรับเป็น normal ก่อนดีกว่าครับ ทั่วๆไปเพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะมีสงครามเร็วๆนี้ อันนี้ได้อยู่ปะอันนี้เท่าไหร่นี่125%ส่วนเมืองนี้เราน่าจะเก็บ อัปเกรดเรียบร้อยครับเกี่ยวกับการที่เราจะขุดเหมืองนะครับแต่ว่าเงินหมดแล้วไม่เป็นไรทุกคนครับเดี๋ยวเรา
Ready to sail!
quest ของสภาสูงทำไม่สำเร็จนะเอ้ยสีฟ้ามันไปไกลแล้วครับ ไม่เป็นไรทุกคน ถึง quest ไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน โอเค ตอนนี้อาณาจักรเราก็คือกว้างแล้วนะครับแถบหนึ่งเลย ไปครับ turn ต่อไปครับเอ้ยเดี๋ยวดู quest ก่อน นี่ครับโดนบ่นกับสภาสูงลำใหญ่จริงๆเลย เฮ้ย ไปครับ turn ต่อไปเราน่าจะพลาดอะไรบางอย่างกันแหละ เยอรมนี มีอะไร เอาจริงว่ะ มันจะมาฆ่ากษัตริย์ของเราครับเดี๋ยวเราถอนทัพก่อน
Disengage!
มาว่ะ
Move depleted, sir.
มาลบเลยแล้วกัน ไอเยอรมนี มันจะสังหารกษัตริย์ของเราครับทุกคน ข้าคือนักรบผู้เกรียงไกรดเฟย ไม่บังอาจที่จะให้พวกเจ้ามันทำลาย กองทัพของข้าได้หรอกนะ ผมเตรียมทัพก่อนครับ แนวตรงแล้วกันนะทุกคนเพราะว่า ศัตรูเยอะกว่าเรานะครับประมาณ2เท่า ถ้านับเป็นจำนวนนะ แต่ถ้าประสบการณ์การรบของเราเยอะกว่านะครับทุกคนเอ้าทำไมตั้งไม่ได้ โอเค อันนี้ทำเป็นปีกขวาแล้วกัน แล้วก็ แม่ทัพรอง เอาใหม่ครับอันนี้ปีกขวาแล้วก็แม่ทัพรองปีกซ้ายแล้วก็แม่ทัพเรา ไปครับ start battle และนี่คือศึก ที่เยอรมนี นะครับผมมาประกาศสงครามแล้วก็มาโจมตีกษัตริย์ของเรา กษัตริย์ของเรานะครับก็คือคนนี้นี่เองชื่ออะไรไม่รู้ชื่อยาวเหลือเกิน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไอ้มันไปเกณฑ์มานี่หว่า แล้วมาไวด้วยนะทุกคน หน่วยฟ้าแรงว่ะ แผนของเราคือกำจัดแม่ทัพศัตรูครับ แต่ศัตรูเยอะจริง เยอะเกินด้วยนะ เฮ้ยทหารชาวบ้านนี่ซ้ายมืออะ เอ้ยทหารชาวบ้านหมดเลยครับ หลักๆน่าจะเป็นฟาแรงที่ต้องกังวล นั้นก็ แบ่งเป็น2ทัพดีไหม เดี๋ยวรอครับ ผมว่านะ อันเนี้ยแม่ทัพอะ ทะลวงปีกขวาครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่จะต้องตั้งรับฝั่งซ้าย ศัตรูเยอะเกินแต่คิดว่าน่าจะไหวอยู่ ปาแล้ววิ่งได้ปะ ปาแล้วถอยได้ปะครับไม่มั่นใจกดไม่ได้ด้วย ผมเปิดขวาก่อนดีกว่าครับทุกคน กษัตริย์ของเราน่าจะไม่กากหรอมั้ง เจาะขวาก่อน มานี่อ้อมหลัง มาทหารเร็วๆอีกกองหนึ่งมานี่ เราแตกแล้วครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีคนอยู่ เราเจาะหลังเลยครับ เจาะหลังเจาะหลัง เข้ามาเจาะหลัง เจาะหลังก็เจาะหลัง ยื้อไว้ทหาร ยื้อไว้ทหาร โดนเสียบทุกคนผมโดนเสียบ เฮ้ยแม่ทัพว่ะเอาออกมาก่อน ออกมาก่อน ใจร่มๆใจร่ม อ๋อแตกเอานี่เลยแม่ทัพ เดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ย รวมกลุ่มก่อน ไม่น่าลบเองเลยวะน่าจะออโต้ไปอย่างน้อยแม่ทัพเราก็น่าจะรอดอยู่ ไม่ไหวว่ะทุกคนผมว่านะน่าจะแตกอยู่ พลาดอย่างหนึ่งคือไม่มีแม่ทัพคุมคนครับ ตอนแรกคิดว่าจะบวกเลยแต่ว่า ไม่ไหวครับทุกคน เยอะเกินมันคือความเป็นจริงที่เราจะต้องยอมแพ้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผม ยอม แพ้แล้ว
No true Rome.
X battle ครับไป
Roman
เจ็บหนักเลย <laughs> โอ้โหไม่ไหววะจริง ความพ่ายแพ้ของเราครับต้องยอมรับว่าศัตรูมีเยอะจริงๆออกขวาทะลวงไม่ได้ดิต้องมีคนคุมคนอีกคนหนึ่งเว้ย
Disengage! No more moves, sir.
เอาตายเลยเหรอ อะไรเล่า เรียบร้อยครับจริงๆด้วย โอเค เราเสียกษัตริย์ไปนะครับตอนนี้ จริงๆวะเสียกษัตริย์จริงด้วยครับ ใครจะไปยอมเราวะ ก็เดี๋ยวผมขอจบ part นี้ที่นี้ก่อนนะครับกับ ศึกที่เราต้องเสียกษัตริย์ซึ่งผมก็ลบแบบกากๆด้วยแหละนะครับผมก็ เจอกัน part หน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครับผู้วายชนด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน